หุ่นผีนะครับ เชิญชวนบริจาคครับ ก็จะมี ตู้รับบริจาคนะครับตัวนี้ตัวตู้เรายังไม่ทำครับ ก็จะเงินหยอดตัดเซ็นเซอร์ปุ๊บ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
ก็จะทำงาน
เสริมดวงชะตา แก้ปีชง ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
ครับ ลองทำงานใหม่อีกรอบนึงครับปุ๊บ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ เสริมดวงชะตา แก้ปีชง ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
สนใจสั่งทำก็ แชทใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับ เดี๋ยวติดต่อกลับไปครับถ้าสนใจสั่งให้ทำนะครับ หยอดเงินปุ๊บ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ เสริมดวงชะตา แก้ปีชง ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
สนใจสั่งทำก็ inbox มาเลยครับ